อ่าฮะรีบโตนะหนูหนูเฮ้ยอย่างนั้นแหละ ว้ายละชื่นใจเลยยาเก็บไว้กินเนี่ยแหละไม่ไปขายหรอกโลละ5 บาทบ้าหรือเปล่าเนี่ยโอเค สวยงามมาก
นี่เพื่อนส่วนฉันก็สร้างชุดเกราะอยู่นะดูสิเอาล่ะนี่ได้แล้ว
ว้าว
เจ๋งแจ๋วไปเลยฮีก็ทำการเก็บเวลกัน ชื่นใจ
เจ๋งมาก <laughs> ทีแล้วก็ไม่ต้องอดตายแล้วเย่มีข้าวกินทั้งปีเล
<laughs> ใช่เลย
ย อยู่ที่นี่แทบไม่ได้ใช้เงินเลยอะ
ใช่แล้วจะโคตรชอบเล
<laughs> นี่แหละคือบ้านของพวกเราแสนสงบสุขไงล่ะ
ย
และในขณะเดียวกันนั้นผู้เล่นได้เข้าสู่เกม หิวจังเลย หิว
อยากตื่นได้แล้วไก่บ้านกูขันอย่างนี้เหรอวันนี้โอ้โหเอาน้ำมะนาวหน่อยไหมลูก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรเนี่ยข้าวที่พวกเราสะสมมา หายไปกับตาเลยไอ้ตัวนั่นน่ะ
นี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆเลย
งมงม
สวัสดีคร
งมงมงมั
บเป็นเด็กดีครับ
อร่อย